แต่พาไปหาของกินกันดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาบอกว่าร้านนี้โปรโมชั่นดีแต่งชุดไทยไปทานในช่วงเทศกาลสงกรานต์
อืม
ทานฟรีเลยนะครับติดตามเลยในช่วง
อุ้ย
ตลอดกิน
ตลอดกิน นี่ครับนายหนวดอาหารตามสั่งอาจจะดูเป็นร้านบ้านๆทั่วไปแต่บอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาแล้วดูการแต่งตัวของพี่แก
ยังไง
อืม
มาแบบนี้เลยโอ้ออเดอร์เพียบ
เฮ้ย
หนาอย่างนี้เลยเหรอพี่
โห
โอ้โห เอาไปดูกันหน่อยร้านนี้อยู่ที่ไหนพิกัดอยู่แถวริมถนนหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสักหน้าห้างโลตัสบึงสามพันตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เห็นหน้าโหดๆเนี่ยแต่อยู่ในโหมดที่น่ารักนะจ๊ะ
นี่
เพราะเขาน่ารักกับลูกค้ามากๆจริงๆเขาบอกอย่างนี้ว่าเพื่อเป็นการต้อนรับวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยมีโปรโมชั่นเด็ดตลอดทั้งเดือนเมษายนคือ ลูกค้าที่แต่งชุดไทยมาทานที่นี่ กินฟรีไปเลย
เออ
อย่างนั้นเลยนะเจ้าของร้านเขาก็แต่งชุดไทยโบราณแบบนี้เพื่อรอรับลูกค้าอ่ะเอกลักษณ์ของพี่แกเห็นมาแต่ไกล
ค่ะ
หนวดเครา <laughs> ยังเท่
อืม
ยังเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวเชียวชื่อแกนะชื่อคุณหนวด
ค่ะ
ลุงเจริญกิจเรียกเล่นชื่อเล่นเขา คุณหนวดแล้วกันอายุ35ปีเองเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเหตุผลที่ใส่ชุดไทยเพราะว่ามันใกล้ถึงวันปีใหม่ไทยไงวันสงกรานต์แล้วตัวเขาเนี่ยนะก็มีลูกสาวน้องเลิฟยูวัย4 ขวบก็ใส่ชุดไทยมาต้อนรับลูกค้านี่น้องโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูอะ
อ๋อ
เอาสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อืม
นี่ท่าทางจะติดพ่อนะเนี่ย
ค่ะ
อ่ะสำหรับเมนู signature ของร้านนี้ลูกค้าชอบมากันเป็นกลุ่มนะแล้วก็สั่งเลยก็คือเมนูโคตรเด้งหมูชื่อเมนูเขานะราคา69
อืม
บาทแล้วก็เมนูโคตรเด้งทะเลราคา109 บาทและยังมีเมนูเย็นตาโฟเส้นปลาทะเลอีก99 บาทชามใหญ่มาก
อืม
ราคาแบบนี้ต้องชามใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยแหละแต่ถ้าคุณไม่ได้กินเยอะ กินชามปกติทั่วๆไปเท่าไหร่ มากมายหลายก๋วยเตี๋ยวให้ได้เลือกสรรราคาเริ่มต้น 50-55 บาทและยังมีข้าวด้วยนะ บางคนบอกไปว่าไม่ได้กินเตี๋ยวอยากกินข้าว
อ่ะ
ข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวข้าวหมูกรอบหมูแดงข้าวผัดแล้วก็ยังมีผัดไทยหมูกรอบผัดไทยหมูแดงให้ได้เลือกสรรเลือกทานกันอีกด้วยเขาบอกว่าเด็ดอร่อยทุก
นี่
ค่ะ
เมนูสนใจลองไปกันได้นะครับคุณผู้ชมครับหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ 0999755784 คุณหนวดจ้า
จ้าไปใส่ชุดไทยไปด้วยนะจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ
ได้ จะได้กินฟรี
อืม